มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของพระพุทธรูปเสี่ยงทาย พระเสี่ยงทายนี่มีมานานหลายพันปีแล้ว แล้วก็สืบทอดเรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็น มีวัดต่างๆหลายแห่งนำเอาพระพุทธรูปเสี่ยงทายมาตั้งไว้ให้ ชาวบ้านได้มีโอกาสเสี่ยงบุญวาสนา แล้วก็อธิษฐาน แต่ว่าจะสมหวังได้มรรคผลตามที่อธิษฐานหรือเปล่าไม่รู้ พระคุณเจ้าวัดบางเสาธงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเปิดเผยว่าที่วัดมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์หนึ่งน้ำหนักประมาณสักสามกิโลกรัม หน้าตักเก้านิ้วสูงเก้านิ้วมีอายุเก่าแก่มาก สร้างในสมัย อยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนกลางนี่แหละ ถูกฝังอยู่บริเวณที่สร้างพระอุโบสถปัจจุบันนี้ ท่านเล่าว่าเจ้าอาวาสรูปแรกที่มาสร้างวัดแห่งนี้ได้พบหลวงพ่อเสี่ยงทายองค์นี้ ถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปเมตรเศษ ซึ่งในอดีตเป็นป่าแล้วก็ทุ่งนา ท่านก็ไม่รู้เจตนาของคนที่นำเอาหลวงพ่อมาฝังไว้ใต้ดินที่นี่ หรือว่าจะนำมาฝังไว้เมื่อคราวที่กรุงแตกเพื่อไม่ให้ทหารพม่ายึดเอาไปก็ไม่รู้ หลวงพ่อท่านดำริกับญาติโยมว่าจะสร้างอุโบสถเพื่อเป็น ศาสนสถานประกอบพิธีทางสงฆ์ ก็ได้เดินสำรวจบริเวณที่จะสร้างพระอุโบสถ กระทั่งเลือกได้ทำเลที่เหมาะสม แต่ไม่แน่ใจว่าตรงที่จะสร้างอดีตเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อน ท่านก็นั่งทางในสำรวจตรวจดูก็ได้พบว่า เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน มีเสาที่โบกด้วยอิฐมอญหลายต้น มีความชำรุดหักพัง โผล่ขึ้นมาจากดินมีอยู่สี่ห้าต้น แล้วก็มีฐานปูนปรากฏอยู่ที่พื้นแล้วก็ยังมี พระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้างเก้านิ้วสูงเก้านิ้วองค์สีดำนอนตะแคงอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไปพอควร ภาพที่ท่านเห็นเวลานั้นปรากฏเพียงชั่วครู่ก็ค่อยๆอันตรธานหายไป ท่านก็เรียกมัคคนายกแล้วก็กรรมการวัดมาปรึกษาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง ต่างก็ลงความเห็นว่าให้ลองขุดหาองค์พระพุทธรูปนั้น ก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันขุด แต่ต้องผิดหวังไม่พบแม้แต่เงาของพระพุทธรูปองค์นั้นเลยก็ต้องพักเรื่องนี้เอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นเวลาพลบค่ำขณะที่หลวงพ่อกำลังเดินสำรวจรอบๆที่เคยเป็นวัดร้างมาก่อน ท่านได้เห็นรัศมีสีเหลือง ส่องประกายขึ้นมาจากหลุมท่านก็เลยเดินขึ้นไปดู เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นโผล่ขึ้นมาจากดิน ตั้งแต่ช่วงเศียรไปจนถึงเอว ท่านก็ยกมือพนมไหว้พร้อมกับท่องอาคมจนครบคาบแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบพระพุทธรูปองค์นั้น ทันทีที่มือแตะองค์พระก็เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่บนท้องฟ้า จนท่านรู้สึกผิดปกติ แสบแก้วหูท่านต้องรีบวางพระพุทธรูปองค์นั้น ยกฝ่ามือขึ้นป้องหูทั้งสองข้างพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่าง ไม่มีก้อนเมฆสักก้อน เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็เกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับพระพุทธรูปองค์นี้ บางทีที่จะเป็นพระพุทธรูปคู่วัดแห่งนี้ไปตลอดก็ได้ หลวงพ่อก็ก้มกราบพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบองค์หลวงพ่อขึ้นจากดิน ทันทีที่พระพุทธรูปถูกยกขึ้นพ้นดิน ก็มีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาห่างจากหลวงพ่อไม่มาก แต่ว่าท่านไม่ได้รับอันตราย ช่วงที่ฟ้าผ่าลงมานั้นมีเปลวควันสีขาวอมฟ้าตลบอบอวนไปหมด แล้วก็หูทั้งสองข้างของท่านอื้อก็นึกว่าตัวเองโดนฟ้าผ่าตายแน่ๆครั้นเวลาผ่านไปเปลวควันที่เกิดจากอำนาจฟ้าผ่าค่อยๆจางไป ปรากฏว่าบริเวณที่ฟ้าผ่าลงเนี่ยเป็นหลุมลึกเกือบศอก ท่านลุกขึ้นไปดูหลุมนั้นก็เห็นมีพระเครื่องเก่าแก่จำนวนหนึ่งกองอยู่ในหลุม ท่านก็คิดจะหยิบเอาพระเครื่องที่เห็นไปเก็บไว้บนกุฏิ ก็เอื้อมมืออีกข้างไปหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าภาพที่ท่านเห็นตะกี้เนี้ยกลายเป็นดินเหนียว ท่านตกใจก็รีบวางก้อนดินนั้นลงในหลุมมาอย่างเดิม ขยี้ตาหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าตาไม่ฝาด ภาพของพระเครื่องในหลุมยังปรากฏให้เห็นอยู่ แต่ทำไมเวลาหยิบขึ้นมาดูกลายเป็นดินเหนียวมันเป็นภาพลวงตาแน่ๆ ท่านก็ลุกขึ้นเดินผละจากหลุมนั้นกลับกุฏิ แล้วท่านก็ได้นำเอาพระพุทธรูปองค์นั้นมาให้ชาวบ้านยกเสี่ยงทายเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจปาฏิหาริย์ ว่าจะสามารถบันดาลให้ชาวบ้าน ที่มายกเสี่ยงทายเนี่ย สมหวังหรือว่าผิดหวัง แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวบ้านในละแวกนั้นเลื่องลือข้ามไกลไปถึงต่างจังหวัด มีชาวบ้านขับรถไปที่วัดบางเสาธงเพื่อจะเสี่ยงทายกันเนืองแน่น แล้วชาวบ้านเขาก็บริจาคปัจจัยให้กับทางวัด เพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ตามปณิธานของหลวงพ่อ หลวงพ่อรูปปัจจุบันนี้ท่านยังบอกว่าเห็นหลวงพ่อองค์เล็กๆมีน้ำหนักแค่เพียงสามกิโลกรัม อย่าคิดว่าเป็นเรื่องขี้ผงสามารถยกขึ้นได้ มีญาติโยมจำนวนไม่น้อยที่คิดอย่างนี้แล้วก็ยกหลวงพ่อเสี่ยงทายแต่ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น แม้จะพยายามหลายครั้งก็ตามต่างก็พากันผิดหวังกันไป นั่นไม่ใช่เพราะปรามาสหรือว่าไม่มีบุญวาสนานั่นเอง ผู้ที่จะยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นนั้นจะต้องเป็นคนมีบุญวาสนา และคำอธิษฐานที่ตั้งจิตบอกกล่าวต่อเบื้องพระพักตร์ของหลวงพ่อ จะต้องไม่เป็นเท็จแล้วก็ไม่เกินความเป็นจริง เพราะว่ามีบางเรื่องที่หลวงพ่อ เสี่ยงทายท่านก็ช่วยไม่ได้ถึงท่านจะมีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติก็ตาม แต่อะไรที่อธิษฐานขอเกินกำลังอำนาจบุญวาสนาของคนนั้น ท่านก็ไม่ช่วยแล้วก็จะบันดาลให้ยกองค์ท่านไม่ขึ้น แต่ก็มีบางรายที่สามารถยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นได้เบาหวิวเหมือนสำลี แต่คำอธิษฐานที่บอกกล่าวไว้ไม่สมหวังก็จะไปโทษหลวงพ่อเสี่ยงทายไม่ได้ เพราะเป็นเพราะท่านขาดบุญวาสนาต้องขยันทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เพิ่มเพิ่มให้มันมากขึ้น แล้วก็คำอธิษฐานที่บอกหลวงพ่อเสี่ยงทายเอาไว้นั้นจะสมหวังดังปรารถนาในภายหน้า สำหรับหลวงพ่อองค์นี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายครั้ง เหมือนเมื่อครั้งที่เกิดไฟไหม้กุฏิวัดที่หลวงพ่ออยู่ขณะที่ท่านกำลังนอนหลับอยู่ในห้องบนกุฏิหลังนี้ มีเสียงมากระซิบที่หูเบาๆเหมือนจะปลุกให้ท่านตื่น เพราะกำลังมีภัยจากไฟไหม้คืบคลานเข้ามา ท่านก็ตกใจรีบตื่นขึ้นมองไปรอบๆตัวไม่เห็นมีใครสักคน จมูกได้กลิ่นเหม็นไหม้เห็นแสงไฟที่กำลังลุกไหม้กุฏิ ท่านก็รีบเปิดประตูออกมา เห็นไฟกำลังไหม้ก็รีบไปคว้าถังน้ำไปตักน้ำในตุ่มมาสาดใส่ไฟ พร้อมกับตะโกนเรียกพระเณรให้ลุกมาช่วยกันดับไฟจนสามารถดับได้ทัน ก่อนที่จะโหมไหม้กุฏิวอดวายไปทั้งหลัง เสียงที่มากระซิบบอกนั้นเป็นใครกันแน่ท่านก็พยายามค้นหาความจริง แต่ก็ล้มเหลวจนมาพบว่าหลวงพ่อเสี่ยงทายที่ท่านตั้งเอาไว้บนศาลาวัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ญาติโยมได้มายกเนี่ยอันตรธานหายไปจากท่าน จึงได้เดินค้นหาจนทั่วศาลาก็ไม่พบ เดินขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านอยู่ก็พบหลวงพ่อเสี่ยงทายตั้งอยู่บนหัวนอน ท่านถึงกับอุทานขึ้นว่าโอ้มาอยู่ที่นี่เองนะครับหลวงพ่อ น่าแปลกกับหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะครับ ท่านทบทวนหลายตลบ จนมาฉุกคิดว่าเสียงกระซิบ ให้ลุกขึ้นมาดับไฟเนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อเสี่ยงทายแน่ ท่านก็ก้มลงกราบที่องค์หลวงพ่อที่ได้ช่วยชีวิตไม่ให้เกิดความสูญเสีย จากไฟไหม้คราวนี้จากนั้นก็อุ้มหลวงพ่อกลับไปไว้ที่เดิม หลวงพ่อบอกว่าวัดบางเสาธงนี้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องมีเรือไว้สำหรับพายข้ามไปบิณฑบาตฝั่งโน้นทุกเช้าตรู่ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีคนมาขโมยเรือวัดเลยสักลำจะมีแต่เรือของญาติโยมชาวบ้านที่ผูกไว้ใต้ถุนบ้านหรือว่าที่ท่าเนี่ยถูกคนขโมยเอาเรือไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าสำหรับเรือวัดนี่ไม่เคย แต่ก็มีเรื่องจนได้ เมื่อมีคนจะมาขโมยเรือของวัดไป คืนนั้นดึกมากแล้วท่านนอนหลับสนิทบนกุฏิวัด ส่วนพระลูกวัดและสามเณรก็เข้านอนกันหมดทุกรูป พระหลายรูปก็นอนกรนเสียงดังสนั่นกุฏิแข่งกันเลย ขณะที่ท่านนอนหลับอยู่ก็มีเสียงเบาๆ ว่ามีคนจะมาขโมยเรือที่ท่าน้ำให้รีบไปด่วน ถึงเสียงพูดนั้นจะแผ่วเบาแต่ทำให้ท่านได้ยินสะดุ้งตกใจตื่น ถือไฟฉายเปิดประตูช้าๆย่องเดินลงกุฏิไปยังท่าน้ำท่านยังไปไม่ถึงท่าน้ำเลยฝูงสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้จำนวนมากก็พากันวิ่งกรูนำหน้าตรงไปยังท่าน้ำเหมือนกับพวกมันจะรู้ว่า จะไปไหนพร้อมกับส่งเสียงเห่าขู่กระโชกดังลั่นเลย หูท่านได้ยินแต่เสียงคล้ายคนกระโดดน้ำดังตูมก็ส่องไฟฉายไปที่ท่าน้ำ ฝูงสุนัขก็ยืนอเห่ากระโชกกันที่ท่าเรือ แต่ไม่เห็นตัวขโมยสงสัยจะโดดน้ำหนีไปแล้ว ท่านเดินไปที่ท่าเรือก็เห็นเชือกที่ถูกผูกเรือถูกมีดตัดขาด หัวขโมยเตรียมที่จะนำเอาเรือออกจากท่าน้ำแล้วเพียงแต่ท่านและฝูงสุนัขแห่กันมาเสียก่อน มันก็เลย โจรลงน้ำว่ายลอยนวลหลบหนีไปอืม เสร็จแล้วท่านก็เดินกลับ โดยมีฝูงสุนัขจำนวนมากเดินนำหน้าคอยเป็นสมุนคุ้มกัน ท่านก็เปลี่ยนจากเชือกมาเป็นล่ามโซ่ใส่กุญแจล็อกเรือเพื่อป้องกันคนมาลักเรืออีก แล้วก็คิดว่าคงจะเคยมีคนแอบมาลักเรือวัดตอนกลางคืนไปเหมือนกันแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเรือล่ามด้วยโซ่ใส่กุญแจไว้ก็ทำให้หัวขโมยไม่สามารถเอาเรือไปได้ ทุกครั้งที่จะมีเหตุร้ายขึ้นในวัดหรือว่าแม้แต่ตัวหลวงพ่อเอง ก็มักจะมีลางสังหรณ์เตือนล่วงหน้า และมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อรับกิจนิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของโยมคนหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไกลหลายสิบกิโลต้องนั่งรถไป ท่านได้ยินเสียงกระซิบบอกไม่ให้เดินทางไปเพราะจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง เมื่อมีคนขับรถมารับท่านที่วัด ท่านก็บอกให้คนขับรถกลับไปก่อนส่วนท่านจะตามหลังไป พอคล้อยหลังไปก็ปรากฏว่ารถคันที่มารับท่านถูกรถบรรทุกสิบล้อพุ่งเข้าชน กลายเป็นเศษเหล็กไฟไหม้รถทั้งสองคันคนขับรถทั้งสองคันถูกไฟคลอกตายย่างสดคารถเลย หลวงพ่อรอดตายคราวนั้นก็เพราะเสียงกระซิบบอกนั่นเอง หลวงพ่อบอกว่าพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์นี้อยู่คู่กับวัดบางเสาธงมานานมาก ยามใดที่มีภัยหลวงพ่อก็จะช่วยเหลือปกป้องมาบอกท่านทุกครั้ง จนทำให้ตัวท่านและก็วัดรอดพ้นจากภัยนับว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติจริงๆผู้ใดอยากจะเสี่ยงทายเพื่ออธิษฐานสิ่งที่ตัวปรารถนาว่าจะสมหวังหรือไม่ พิสูจน์ได้ครับที่วัดบางเสาธงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านแต่ก็ไม่ควรจะไปลบหลู่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยิน หลวงพ่อคอหัก หรือว่าพระสุริยมุนีไหมครับ หลวงพ่อคอหักนี่สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยทวาราวดีหน้าตักกว้างหกสิบเก้าเซนติเมตรสูงแปดสิบเก้าเซนติเมตร ที่น่าแปลกก็คือสัดส่วนขององค์พระไม่ว่าจะวัดจากมุมใดเด็กจะตกเลขเก้า พระพักตร์ของพระพุทธรูปกระเทาะหายไป อ่า ได้รับการซ่อมแซมแล้วราวปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พระครูศีลกิตติคุณหรือหลวงพ่ออั้น คันธาโรแห่งวัดพระญาติการามตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา และอดีตเจ้าคณะตำบลหันตรา ศิษย์เอกผู้สืบทอดวิชาวิทยาคมจากหลวงพ่อกลั่น ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายรูปอาทิเช่นพระอาจารย์เภา พระครูอุทัยคณารักษ์หลวงปู่ศรีและหลวงปู่ดูวัดสแก ในสมัยที่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดอยู่นั้นได้ทำนุบำรุงวัดพระญาติ ต่อจากหลวงพ่อกลั่น จนกระทั่งมีความเจริญรุ่งเรืองมากเวลาต่อมาถึงแม้ว่าหลวงพ่ออั้นท่านจะเป็นพระเถระ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมายก็ตาม แต่ว่าอิทธิวัตถุมงคลของหลวงพ่อกลับไม่มีมากนอกจากเหรียญหลวงพ่อกลั่นสองสามรุ่น กับเหรียญรูปหล่อของท่านอีกสองรุ่นนอกจากนั้นก็เป็นพระเครื่องอีกสองชนิด อ่าคือพระขุนแผนเคลือบ ที่นักพุทธนิยมรู้จักกันดีกับพระสุริยมุนีซึ่งเป็นพระเครื่องเนื้อดินพิมพ์นาคปรก ซึ่งหลวงพ่ออั้นได้ปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ผู้ที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อคอหักเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือนายพวงอุณจักร นายสถานีรถไฟอยุธยากับคณะซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เขาได้ช่วยกันรวบรวมพระพุทธรูปที่ชำรุดปรักหักพังถูกทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดในบริเวณวัดหัวกระบือ อันเป็นวัดเก่าแก่โบราณ ซึ่งอยู่ในเขตที่ดินของรถไฟ โดยนำมาตั้งเรียงกันแล้วก็ทำหลังคาบังแดดบังฝนไว้ คุณพวงอุณจักรเล่าว่าเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านย้ายจากทุ่งสงมาดำรงตำแหน่งนายสถานีอยุธยา โดยปกติคุณพวงเป็นคนมีใจบุญสุนทานอยู่แล้ว ได้เห็นโคกแห่งหนึ่งในเขตย่านสถานีอยุธยาเต็มไปด้วยป่าสแกรกรุงรังมาก เป็นที่พักเลี้ยงควายของชาวบ้านเพราะว่าที่โคกนี้หน้าน้ำน้ำท่วมไม่ถึง คุณพวงเห็นชิ้นส่วนองค์พระพุทธรูปถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป บางส่วนก็มีมูลควายทับถมอยู่ บางชิ้นก็เป็นที่นั่งเล่นของชาวบ้าน เมื่อพบพระพุทธรูปชำรุดที่จมอยู่ในสิ่งโสโครกในที่แวดล้อมอย่างนี้ก็มีความรู้สึกสังเวช ก็เลยเก็บมารวบรวมไว้เป็นที่แล้วก็ถากถางบริเวณที่รกรุงรังให้สะอาดตาขึ้นตามสมควร นำชิ้นส่วนมาประกอบติดต่อกันเท่าที่จะทำได้ ผู้ที่สนใจร่วมกันในคราวนั้นจึงพากันขนานนามว่าหลวงพ่อคอหักแล้วก็ชื่อนี้ยังใช้กันมาอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ ในวิหารแห่งนี้มีพระพุทธรูปซึ่งซ่อมปฏิสังขรณ์ได้เก้าองค์ โดยปาฏิหาริย์มาจากที่ต่างๆมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปรกทำด้วยหินทรายสีเขียว นอกนั้นก็เป็นหินทรายสีแดงทั้งนั้น ผู้เชี่ยวชาญทางพระพุทธรูปหลายท่านกล่าวว่ามีพุทธลักษณะแบบทวารวดีแกะนูนออกมาจากแผ่นศิลา พระพักตร์มีรอยกระเทาะหลุดออกมาทำให้เศียรขาด ส่วนตั้งแต่คอลงมาจนถึงฐานอยู่ในลักษณะดี ศีรษะพญานาคก็ชำรุดซีกหนึ่งตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปทุกองค์ในลักษณะเป็นพระประธาน เมื่อชำรุดอยู่นั้นได้รับการปิดทองเป็นเด่นกว่าทุกองค์ประชาชนมักจะพุ่งความศรัทธาต่อพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพิเศษ พระพุทธรูปปางนาคปรกที่มีผู้ขนานนามว่าพระสุริยมุนีนี้เป็นพระพุทธรูปที่สลักจากศิลาเนื้อละเอียดสีเขียวเข้มเจือดำสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ที่น่าแปลกก็คือสัดส่วนขององค์พระไม่ว่าจะวัดจากมุมไหนก็ตกเลขเก้าทั้งสิ้น ประดิษฐานอยู่ที่วิหารขนาดย่อมตรงข้ามสถานีรถไฟอยุธยา ในจำนวนพระพุทธรูปทั้งหมดมีอยู่องค์หนึ่งที่งามเป็นพิเศษนี่แหละอ่าซึ่งปรากฏอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเมื่อในพวงอุณจักรกับพวกพนักงานรถไฟ ได้พากันไปอธิษฐานขอให้ถูกรางวัล สลากกินแบ่ง ที่ตนและเพื่อนร่วมหุ้นกันซื้อไว้หนึ่งใบใบละบาท โดยออกเงินคนละสิบสตังค์แล้วจะสร้างวิหารถวายพร้อมกับทำสะพานไม้ เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้ข้ามไปนมัสการโดยสะดวก ซึ่งก็น่าอัศจรรย์ยิ่งเมื่อถึงกำหนดออกรางวัลสลากใบนั้นตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินไปถึง แปดหมื่น บาท แบ่งหุ้นกันคนละ แปดพัน บาทค่าของเงินจำนวนนี้นับว่ามากโขในสมัยนั้น คุณพวงอุณจักรกับคณะที่ถูกลอตเตอรี่ก็ได้ช่วยกันออกเงินสร้างวิหารถวายทำด้วยไม้ สิ้นเงินไปประมาณ สองพัน บาทเศษทุกคนก็ช่วยกันทนุบำรุงรักษาองค์หลวงพ่อ ตั้งแต่นั้นมาก็มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสพากันมาสักการะกราบไหว้บูชาอธิษฐานขอพรกันมากขึ้นเรื่อยๆ กิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ก็เลื่องลือออกไปไกลผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะทางรถไฟ มักจะยกมือขึ้นสักการะขอพรอยู่เสมอแล้วก็มีผู้รวมกันปวารณาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อใช้นามว่าคณะศิษย์หลวงพ่อคอหัก ต่อมาได้มีการก่อสร้างวิหาร เป็นอาคารคอนกรีตขึ้นแทนอาคารที่ใช้อยู่เดิม เนื่องมาจากนายเฮาะจิวนิทากรเจ้าของโรงงานถ่านไฟฉายศรีชัย ซึ่งสมัยยังหนุ่มได้ไปมาค้าขายระหว่างกรุงเทพปากน้ำโพ เมื่อนั่งรถไฟผ่านวิหารหลวงพ่อคอหักครั้งใดก็จะยกมือไหว้อธิษฐานขอให้ทำมาค้าขึ้น จนภายหลังมีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐี คุณยุพาธรรมโกวิทบุตรสาวนายห้างเฮาะจิวเจ้าของโรงงานถ่านไฟฉายตราใบโพเล่าว่า ตามที่ปรากฏจากการนั่งตรวจทางในของพระภิกษุผู้ทรงฌานรูปหนึ่งได้ปรากฏเสียงออกมาว่าพระสุริยมุนี จึงได้ทราบว่าพระพุทธรูปในวิหารนี้เดิมมีนามว่าพระสุริยมุนี ต่อมาราวปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จึงบริจาคเงินประมาณ สองแสน บาท ขออนุญาตสร้างวิหารหลังใหม่และสะพานคอนกรีต กับบูรณะพระพักตร์ที่ชำรุดอยู่จนเรียบร้อยและจากการที่ได้นิมนต์พระภิกษุทรงฌานมาตรวจสอบทางใน ทราบว่าพระพุทธรูปองค์นี้ เดิมมีนามเรียกพระสุริยมุนีก็เลยเปลี่ยนจากหลวงพ่อคอหักเสียใหม่ให้ถูกต้อง หลวงตาคำซึ่งก่อนบวชเป็นนักการของสถานีรถไฟอยุธยาและคอยดูแลความสะดวกให้แก่ผู้ที่มากราบสักการะ พระที่วิหารมาตั้งแต่แรกต่อมาเมื่ออายุมากขึ้นนายคำได้อธิษฐานบอกกล่าวแก่หลวงพ่อพระสุริยมุนีว่า หากถูกสลากกินแบ่งก็จะบวช ซึ่งก็ปรากฏว่าถูกรางวัลจริงๆนายคำก็เลยบวชที่วัดยม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวสถานีรถไฟ หลวงพ่อนอกจากจะอำนวยโชคลาภสิริมงคลและความปลอดภัยให้แก่ผู้สักการะอธิษฐานจิตเมื่อเดินทางผ่านไปมาแล้ว น้ำมนต์ของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นัก ผู้ที่ถูกผีเจ้าเข้าสิงหรือว่าถูกทำย่ำยีด้วยคุณไสย เมื่อได้อาบและดื่มกินก็จะหายเป็นปกติสุข เดิมท่านอยู่ที่วัดโคกกระบือเข้าใจว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ต่อมามีผู้รับโชคลาภจากการสักการะหลวงพ่อก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์จากหลังคาสังกะสีเป็นวิหาร พร้อมกับสะพานข้าม ไปสถานีรถไฟโดยหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติการามทำพิธีต่อเศียรหลวงพ่อ และขนานนามว่าหลวงพ่อสุริยมุนีและให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่เคารพนับถือบูชา และประชาชนทั่วไป ก็ให้ความเคารพกันเป็นอย่างยิ่ง มีนายวิเชียรแป้นจันทร์เป็นผู้ดูแลสมัยนั้น วิหารหลวงพ่อพระสุริยมุนีนี้ตั้งอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาในตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ การเดินทางจากกรุงเทพเข้าสู่ตัวเมืองอยุธยานั้น ถนนเส้นโรจนะ อ่าก็ได้ถึงสี่แยกไฟแดงเจดีย์วัดสามปลื้มคือเจดีย์กลางถนนเนี่ยเลี้ยวขวา ตรงไปประมาณห้าสิบเมตรก็เลี้ยวซ้ายคอสะพานตรงไปประมาณสองกิโลเมตรอ่าหรือว่าเข้าได้อีกเส้นหนึ่งก็ตรงสะพานปรีดีธำรงขับไปจนถึงสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้ามฝั่งหน้าสถานีก็จะเห็นวิหารหลวงพ่อตั้งอยู่หรือท่านจะเดินทางโดยรถไฟก็สามารถขึ้นรถไฟได้ที่หัวลำโพงมาลงที่สถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็จะมองเห็นวิหารหลวงพ่อคอหักซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟด้านฝั่งตรงข้ามกับสถานีครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสผ่านไปก็อย่าลืมแวะไปกราบไหว้นมัสการขอพรขอโชคลาภจากหลวงพ่อคอหักกันนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ